พี่เวียร์ค่ะเริ่มร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ ใกล้บ้านมาก
อืม
แล้วก็
เพิ่งตื่นมาเลยอ่ะพี่เวียร์
เปล่าครับตื่นตั้งแต่6 โมงแล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อเช้า
เออ เออ
ไปออกทริปมาแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแบบ ใกล้แบบ
อืม
ใกล้มากอ่ะคือเราเดินทางมาประมาณ10 นาทีเอง
เออ
ไม่ถึง10 นาทีปกติเราไป ก็ต้องมีแบบเข้าเมืองหรือไม่ก็ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
เออ
ได้เจอแฟนๆเป็นไงบ้างคะได้เจอแฟนๆวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกค้าของทางโตโยต้า
อืม
นะครับแล้วก็จะมีแฟนคลับซึ่งเดินทางมาจากละแวก ใกล้ๆเนี้ยครับ
อืม
ก็มาแบบ มาร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยฮะ
อืมอ่ะเห็นบอกว่าออกทริปล่าสุดไปไหนมายังไงคะพี่เวียร์คะ
ก็ไปมาเรื่อยๆครับ
อืม
ไปทั้งในประเทศไทยทั้งประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยครับ
เออไปมากี่วันนะพี่ทริปนี้
ล่าสุดเหรอ
เออ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์นะ
เออ
ครับ
ไปมาเมื่อไหร่อะคะพี่
ก็ที่กลับมาไง
อืม
เดี๋ยวรอไปอีก
ไปที่ไหนไปที่ไหนบ้างแวะจุด point ของเราไปตรงไหนแวะจุดไหนยังไงบ้างพี่
ก็ไปหมดนะก็ไปที่แบบสวยๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม จริงๆแล้วมันก็เป็นรถ ในบริษัทเราอะนะ เราก็ถอยมาได้เรื่อยๆทั้งที่เป็นรถ demo ด้วยทั้งเป็นรถ ต่างๆซึ่งเราก็ เอามาขี่เพื่อที่จะเป็นการ
เท
โปรโมทแล้วก็เป็นการ test และได้บอกลูกค้าได้ว่าแต่ละยี่ห้อที่เรา ใช้แล้วออกมาใหม่
อืม
มันดีและไม่ดียังไง
เออ
สำหรับ
ก็เกือบทุกรุ่นเนี่ยลองหมดเลย
อืม
สำหรับธุรกิจรถของเราจะขยายต่อไปยังไงอีกบ้าง
สำหรับธุรกิจบิ๊กไบค์นะครับก็คง เรื่อยๆนะครับก็มีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นก็คงจะเป็นเรื่องของ
เออ
การบริการหลังการขาย
เออ
ที่ต้องคงคุณภาพให้ลูกค้าได้ประทับใจอะไรเงี้ยครับ
จะขยายสาขาอีกไหมคะ
เรื่องขยายสาขาคงยังครับยัง
อืม
ทำไมเบรกไว้ก่อนนะคะพี่
จริงๆไม่ได้เบรกครับแต่ว่ายังหาที่หาทางไม่ได้
อืม
ครับ เราขยายไปเยอะแล้วครับแต่แค่เรายังไม่ได้ขยายที่เฉย
อาจจะมีแบบแผนต่อไปสำหรับธุรกิจอะไรยังไงอีกไหมคะ
อ๋อตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มองธุรกิจอื่นนอกจากธุรกิจ ที่ทำอยู่ซึ่ง เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ดูแล ครับ
กี่
ไม่ถึงครับไม่ถึงก็เป็นแบบ นิดๆหน่อยๆครับ
เออ
สนุกกับการทำธุรกิจอะไรอีกแล้วคะพี่หรืออยู่ตัวแล้ว
มันก็ไม่หรอกครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรให้ทำไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า มันก็ เราก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้หยุดอยู่กับที่อ่ะ
อืมเปิดครบเกือบทุกอย่างแล้วอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับอะไรเพิ่มไหมคะพี่เวียร์คะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็ ไปเรียนมานะแล้วก็อยากจะ ลองทำไอ้พวกเบื้องหลังต่างๆแต่ว่าพี่ก็ยังมองว่ามันก็ยังเร็วไปสำหรับพี่เพราะว่า
อืม
ประสบการณ์เราก็คงพอมีบ้างแต่ว่าด้วยเรื่องเวลาที่เราก็ต้อง
อืม
แบ่งไป เป็นนักแสดงด้วย
อืม
ถ้าเราจะไปทำเบื้องหลังเลยเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมเพราะว่าเราก็ต้องทุ่มเทใน
อืม อืม
หน้าที่หลักๆก็คือเป็นนักแสดงไปก่อนเพราะว่า
อืม
เรื่องบุคลากรเราก็ไม่เยอะนะครับ
อืม
ถ้าใครสักคนหนึ่ง ไปทำอย่างอื่น
เออ
ก็ มันก็จะเหลือบุคลากรน้อยลง
พระเอกในช่องก็จะน้อยลงไป
เออ
ใช่เราก็ต้องแบบเหมือนช่วยๆกัน
กว่าเดิม
เออ
ถ่ายละครให้แบบมีละครได้ชมกันได้เยอะต่อปีอะไรเงี้ย
แต่ว่าในอนาคตก็อยากจะเปิดเป็นแบบบริษัท production เอาไว้ผลิตงานอะไรให้กับช่องอย่างงี้พี่
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
ดิจิตอลมันก็กว้างขึ้นนะ
อืม
เรื่องช่องทางต่างๆมันก็เยอะขึ้น
อืม
แต่ด้วย ปริมาณของบุคลากรหรือว่าของหรืออะไรพวกนี้มันก็น้อยอยู่
อืม
เขาคงตอนนี้ใครจะเป็นผู้จัดก็เป็นง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
อย่างเรามีไปปรึกษาพี่ๆที่เป็นผู้จัดบ้างหรือยังคะพี่เวีย
ยังเลยจริงๆเราก็อยู่ใกล้ชิดอยู่แล้วสำหรับ คนที่ทำงานเบื้องหลังเพราะเราก็เรียนด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็ได้เจอเยอะอะไรเงี้ยก็มีคุยบ้างครับแต่ว่า ก็เขาก็กลัวเหนื่อยอ่ะเห็นเขาแต่ละคนแล้วแบบดู ไม่ค่อยได้นอนกันอ่ะ
อืม
ถ้าเราแบบ ทั้งทำงานเบื้องหน้าด้วยเบื้องหลังด้วยน่าจะแบบ ซูบแน่นอนเลยแย่แน่นอน
เอาไว้ข้างหน้าแบบพระเอกอยู่ตัวแล้วค่อยแบบค่อยเฟดไปไหม
เออ
เอาไว้ให้แบบน้องๆขึ้นมาแบบ เล่นกันเยอะๆก่อนแล้วพี่ก็ค่อยเฟดๆไปทำ
อืม
แล้วอย่างงี้ที่บอกว่า
จริงแล้วเรียนเวลากี่ปีดีคะพี่เวีย
นี่ก็10 ปีแล้วนะก็อีกสักหน่อยนะสัก3-4 ปี3 ปีก็พอแล้วมั้ง ก็ต้องดูว่าแบบในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าแนวทาง ของธุรกิจบันเทิงมันจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยละครยังเป็น รายการที่คนดูยังชื่นชอบอยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเป็นซีรีส์หรืออะไรหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
อืม
เราก็ยังไม่รู้ว่าตอนนั้น
ยังไม่กล้าเสี่ยงอะไรอย่างงี้
เออ
ยะเอ้ยเสียงได้แต่ว่ายังไม่พร้อม กลัวว่าแบบเวลาไม่พอ
มีปรึกษาเบลล่าบ้างไหม
อืม
จริงๆไม่นะครับว่าเราจริงๆเราก็ค่อนมีประสบการณ์เยอะกว่า
เออ
เราจะปรึกษาคนที่แบบ ที่เขารู้ลึกอยู่ในวงการที่เป็นเบื้องหลังซะมากกว่า
อืมอืมพี่เวียคะอย่างล่าสุดน้องเบลล่าเองเงี้ยก็โดนเหมือนแบบโดนกุข่าวเก่ามาเล่ามาว่าคนวิจารณ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เวีย
เห็นว่าเวียไป
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับที่แบบว่าไปเมาอาละวาดที่หัวหินอะไรอย่างเงี้ยเออเรามีคุยกับน้องบ้างไหม
ก็ อะไรที่มัน ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปครับ
อืม
หรือว่าอะไรที่มันเป็นความจริงหรือเป็น อะไรแบบเนี้ย
อืม
ผมว่าจริงๆแล้ว ไอ้ตัวผมเองผมไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
เพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อมันผ่านมาแล้วจะไปขุดคุยมันก็ ไม่มีประโยชน์
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
เออ
อย่าไปสนใจก็ถือว่า
อืม
มันเป็นเรื่อง ที่ เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาอ่ะ
เออ
วันนี้น้อง
มีให้กำลังใจกับน้องเรื่องเกี่ยวกับข่าวบ้างไหมครับพี่เวียร์แบบว่าให้รับมือยังไงอะไรเงี้ย
ยังเลยครับช่วงนี้พี่เวีย
แน่น
วุ่นวายอยู่กับ Peuan Paeng อยู่เนี่ย
เออ
เพราะมันถ่ายไม่ทันใช่ไหม
อืม
ก็ถ่ายทุกวัน ไม่ได้ไปครับก็เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้นะครับผมก็ไปมีไปถ่ายแบบ กับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของตัวเองนี่แหละ
น้องโทรมาชวนไหมคะ
ไม่นะครับ ไม่ได้ชวน
แล้วเรามีส่งกำลังใจให้เราไหมคะก่อนขึ้นเวที
ยังเลยครับไม่ได้คุยเลย
เห็นว่าเวียแอบกดไลค์รูปเบลล่าด้วยอันนี้เป็นไงบ้าง
เวียร์ไหม
ไม่ได้แอบครับ
กดไม่เห็น
มันลั่น
อืมนะ
แต่ล่าสุดละคร Peuan Paeng ของพี่เวีย เบลล่าก็ชมว่าหุ่นพี่เวียแซ่บเหมือนกัน
จริงๆทราบมานานแล้วนะครับ
เออ
โอ้ย คือจริงๆแบบเรื่องของสุขภาพร่างกาย
อืม
ดูแลเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าด้วย เราก็โตขึ้นแล้วก็หน้าที่การงานเรามันค่อนข้างหนักใช่ไหมฮะ
อืม
พอเราเริ่มมาดูแลร่างกายให้มันดีขึ้นมันก็ เราก็รู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้น
อืม
มันแข็งแรงขึ้นทำงานถ่ายวันหนึงแบบเยอะๆเราก็ยังไหวอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย พยายามแบบควบคุมให้แบบ มีออกกำลังกายทุกๆอาทิตย์อย่างน้อยแบบ3วันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้ร่างกายเราเป็นผลพลอยได้คือเราก็มีหุ่นที่ดีขึ้น
อืม
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเราไม่อยากทำลายมันกว่าจะได้มาก็เลยแบบพยายามคงสภาพให้มันดีที่สุดอะ
อืม
ด้วยเรื่องของงานด้วยเผื่อแบบบางเรื่องอาจจะไม่ต้องถอดเสื้อแต่ว่าถ้ามีฉากแบบต้องปั้มนางเอกหรืออาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เราก็ต้องพร้อมที่จะแบบ
แก้ผ้าถอดลาย
พร้อมที่จะถอดเพราะไม่งั้น เราจะให้เขามารอเราเหรอว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมคุณไม่พร้อมอ่ะหน้าที่คุณคือ เป็นนักแสดงคุณต้องพร้อมสิอะไรเงี้ย
อืม แฟนๆก็เลยอยากเห็นเหมือนว่าพี่เวียร์ออกสลัดพงสลัดผ้าถ่ายแบบบ้างอะไรอย่างงี้
ยังไม่ต้องครับ
อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ต้องมันไม่ได้แนวนะ
อืม
ก็แค่แบบถ่ายแบบนานๆทีแบบแต่ไม่ถึงขั้นแบบ summer จ๋าแบบ
เออ
ใส่แบบกางเกงในคงไม่ต้องขนาดนั้นครับ
แต่จับถ่ายแบบโชว์ซิกแพคอะไรอย่างงี้พอได้
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ
อืม
จะเป็นถ่ายแบบ เป็นแบบสไตล์แฟชั่นมากกว่าคือไม่ได้แบบ โชว์แบบ
อืม
ตั้งใจอะไรเงี้ยครับ
มีคนติดต่อมาบ้างไหมคะแนวแบบนั้น
ยังนะไม่มีครับ
อืม
ถ้ามีล่ะคะพี่เวีย
ก็ต้องลองพิจารณาครับ
อืม
แต่คงไม่ได้แบบ เยอะอ่ะ
หวา
ใช่เพราะว่าเราก็ ไม่ได้มาทางนั้นเนาะ